สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเจ๊อรพาทำวันนี้เจ๊อรจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปลูกเต๋าจากริบบิ้นเรามาดูวิธีการพับกันเลยก่อนอื่นเราจะเตรียมริบบิ้นมามีความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตรเราจะตัดด้านปลายทั้งสองข้างให้มีลักษณะแหลมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพับครึ่งริบบิ้น เสร็จเรียบร้อยเราจะพับ พับด้านบนลงมาไปทางขวามือเราก็จะได้เป็นรูปลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้เสร็จแล้วพับลงมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพับลงมาแล้ว เราก็จะพับกลับไปด้านหลังอ้อมมาทางซ้ายมือ เสร็จแล้วซ้ายมือเราก็จะพับทบไปด้านขวา เสร็จแล้วเส้นที่อยู่ด้านล่างเราก็จะสอดลงไป แล้วเราก็จะดึงให้แน่น แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งเส้น เราจะทำทั้งหมดสองเส้น เส้นที่สองเราก็จะทำแบบเดียวกัน พับไปทางขวาแล้วก็พับลงมา แล้วก็พับไปด้านหลังไปทางซ้าย พับกลับมาทางขวาเหมือนเดิม แล้วก็เส้นข้างล่างเราก็จะสอดเก็บเข้าไปเพื่อล็อก เมื่อได้ทั้งหมดสองเส้น เราจะนำสองเส้นมา วางทับกัน ในลักษณะนี้ เราจะได้ทั้งหมดสี่เส้นเสร็จแล้วเส้นที่หนึ่งสอดไปด้านล่างเส้นที่สอง ต่อไปเส้นที่สี่แล้วก็จะทับเส้นที่สามแล้วก็จะสอดไปด้านล่างของเส้นที่หนึ่ง เราก็จะได้ ข้างละสองเส้นแบบนี้สานกันลักษณะนี้ เสร็จแล้วทำอีกแบบเดิมเส้นที่หนึ่งสอดไปด้านล่างเส้นที่สอง เสร็จแล้วเส้นที่สี่ทางซ้ายมือ ทับเส้นที่สามแต่สอดไปด้านล่างของเส้นที่หนึ่ง เราก็จะได้ฝั่งละสองเส้นประสานกันแบบนี้ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเส้นที่หนึ่งสอดไปด้านล่างของเส้นที่สองเส้นที่สี่เราจะทับเส้นที่สามแต่สอดไปด้านล่างของเส้นที่หนึ่ง ทำเหมือนเดิมค่ะเส้นที่หนึ่งสอดใต้เส้นที่สองเส้นที่สี่สอดไปด้านบน แล้วก็สอดไปด้านล่างของเส้นที่หนึ่ง เสร็จเรียบร้อย เราก็จะใส่เหรียญลงไป อยู่ที่เพื่อนๆต้องการจะใส่เหรียญละบาทหรือเหรียญละสองบาท ถ้าเหรียญละห้าบาทก็มันจะใหญ่เกินไปไหมก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเสร็จแล้วพับเหมือนเดิมลักษณะเดียวกันเลย เมื่อเราใส่เหรียญลงไปแล้วเราจะค่อยๆม้วนขึ้นมา ด้านหลังก็จะ ปิดเหรียญได้พอดีทีนี้เราจะใช้ริบบิ้น สอดเก็บด้านหลัง ไปตามแนวเส้น ของแต่ละเส้น เราก็จะได้ลูกเต๋าที่แน่น ทำแบบเดียวกันเลย สอดเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นของเราจะเริ่มสั้นลง ระหว่างที่เราสอดไปเราก็จะดึงไปด้วย ดึงให้ตึง สอดตามแนวของเส้นแต่ละเส้น จนกว่าริบบิ้นของเราจะเริ่มสั้น ถ้ายังสอดเก็บได้แล้วก็จะสอดเก็บไปเรื่อยๆ เมื่อสั้นได้ที่แล้ว เราก็จะนำกรรไกรมาตัด ตัดให้ชิด มากที่สุด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ลูกเต๋าเหรียญโปรยทาน จากริบบิ้น สวยๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเจ๊อรพาทำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเจ๊อรไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ